โอ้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 ปากกังน้ำตายโอ้ โอ้ โอ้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 ปากกังน้ำตาโอ้โอ้ ไอพีททำอะไร น้องไม่ยอมให้หนู พอดมานี่แล้ว <laughs> ช่วยเชียร์ให้ออกหรือให้เข้า peach ไม่ขึ้นไปลงมาลูกลงมาไม่เอาไม่เอาลงมากลับบ้านกลับบ้าน กลับ พี่โน่เก่งมาก กลับบ้านกลับบ้านลูก ป้าไปบ้านเร็วพอดไปบ้านเร็ว <laughs> เดี๋ยวพี่โน่เตรียมไปดูนะ พี่โน่เตรียมไปดูนะ ใน YouTube นะพี่โน่
พี่โน่ นี่นี่ นี่ โอ้
peach แย่งน้องใหม่ลูก ให้น้องอันนึง
เนี่ยน้องแกพี่อ่ะ
นี่ <laughs> พี่โน่อะ นี่ ลูกใครเนี่ยลูกแม่ออยเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะ <laughs> ป้ากลับบ้านกันแล้วป่ะไปบ้านแล้วป่ะ ไปบ้านแล้วไปบ้านแล้วpeach เร็วเข้าไปกันแล้ว พอดเร็วพอด ไปเร็วก็กลับบ้านกันแล้วไป เบาๆลูกเบาๆ